ทำเอาชาวเน็ตต่อมเผือกกระตุกรัวๆอีกแล้วเมื่อเพจ Facebook หน่วยป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ได้มีการโพสต์ข้อความเตรียมเปิดโปงผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนันพร้อมบอกคำใบ้ว่าเร็วๆนี้ทางกปปคจะเปิดเผยเรื่องราวทั้งหมดโดยเร็วๆนี้จะเปิดเผยมือซ้ายและมือขวาขององค์กรพนันออนไลน์ข้างขึ้นลำดับที่สอง มือซ้ายเท่ากับชื่อย่อลอลิงคอควายเป็นอดีตคนขับเคนแปดตันที่ภาคใต้เพิ่งกลับมาจากฟินแลนด์ไปกับนักศึกษามช.ชื่อย่อผอพึ่งสอเสือ มือขวาเท่ากับชื่อย่อฟอฟันฟอฟันเป็นเสี่ยรับเหมาบังหน้าคนปราจีนมีเมียมาแล้วสามคนคนแรกชื่อมอม้าคนสองชื่อตอกับตอคนล่าสุดคนที่สามชื่อนอที่เป็นหลานสาวของดาราสกอยชื่อย่อพอที่สามีเพิ่งเข้าคุกไปสามีของดาราพอชื่อย่อว่าบอใบไม้นามสกุลในวงการรอเรือซอโซ่ปลอเพิ่มเติมเนื่องจากทางกปปคได้หลักฐานเพิ่มเติมจากกสตมเป็นคลิปของมือขวาฟอฟันฟอฟันกับเมียคนที่สองที่หย่ากันไปแล้วชื่อย่อต่อเต่าต่อเต่าแต่เนื่องจากเป็นคลิปที่มีความรุนแรงอย่างมากอาจส่งผลกระทบกับสังคมจึงได้ทำการลบคลิปไปแล้วและขออภัยที่ไม่สามารถเปิดเผยคลิปหลักฐานนี้ได้ปลสองมีคนกดหนึ่งมากกว่าห้าสิบคนจะค่อยๆเปิดเผยหน้าแต่ละคน ซึ่งก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายอาทิเมียคนที่สามของฟอฟอนึกใครไม่ออกเลยนอกจากโนบหลานสาวสกอยพอสที่สามีเพิ่งเข้าคุกไปชื่อ บี เอ็ม ฉายาในวงการชื่อลูกของพอสห้าห้าห้า และก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ต่อระบุว่าท่านนาฟน้องแพทล่าสุดตอนนี้เขาเลิกกันไปหลายเดือนแล้วเห็นว่าเจ้าชู้ตอนแรกจะแต่งงานและแน่นอนว่าจากโพสต์ต้นเรื่องทำให้ทางสาวนาฟฉัฐนันท์หลานสาวคนสวยของแพทณปภาก็มาเม้นต่อทันทีว่าขอยืนยันตรงนี้ว่าไม่เคยมีความเกี่ยวข้องใดๆกับเสี่ยทำรับเหมาบังหน้าคนปราจีนค่ะขอร้องคอมเมนต์อย่าโยงมาถึงคนในครอบครัวนะคะ สำหรับนาฟมีชื่อจริงว่าฉัฐนันท์เถาสิริพันธ์เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นหลานสาวของแพทณปภาตันตระกูลจบการศึกษาระดับมัธยมจากโรงเรียนอัสสัมชัญศึกษาศึกษาที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยคณะบริหารสาขาการจัดการ นาฟฉัฐนันท์ตัวตนจริงๆของเธอเป็นคนที่มีนิสัยโก๊ะๆชอบทำอะไรตลกๆแต่แค่มีลุคที่เซ็กซี่หลายๆคนเคยติดภาพคิดว่าเธอเป็นคนที่เซ็กซี่แต่ความจริงแล้วเธอเป็นสาวสายฮาเหมือนกับแพทณปภาน้าสาวของเธอและเป็นคนที่ไม่ห่วงสวยสามารถหน้าสดออกจากบ้านได้แบบ no สน no care เลยด้วยความฝันวัยเด็กของเธออยากเป็นพยาบาลเพราะเธอคิดว่าเป็นอาชีพที่ได้ดูแลและใกล้ชิดคนไข้ซึ่งเธอมีความฝันที่จะดูแลคนอื่นอย่างจริงจังนอกจากนั้นฉายาที่เพื่อนๆเรียกเธอในสมัยเรียนก็คืออ้วนเพราะเธอเป็นคนที่กินเก่งที่สำคัญเธอยังเคยประกวดมิสพิตตี้เลนตอนอายุ สิบสี่ ตอนนั้นเข้ารอบ สิบ คนสุดท้ายด้วยและในปัจจุบันเธอกำลังศึกษาต่อในระดับปริญญาโท และมีกิจการธุรกิจส่วนตัวอยู่หลายชิ้นทางด้านแฟชั่นและเสริมความงามด้วย
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ